ชู
Tao rồi pia nó có muốn là em bị chỉ tao.
จิตเตาเลยเจ้ามัวสวัสดีครับพี่น้องวันนี้เรามาถอนหญ้าครับ
ก็ได้เราตัวติเนาะ
ไม่มาอยู่ที่อยู่ที่ประเทศเรา
แล้วก็ซาหมด
อืม เรามาถอนหญ้าถอนปั่นคะน้าครับคะน้าเยอะแยะนะครับ แต่หญ้าเยอะกว่าครับ <laughs> คะน้าเยอะแยะแต่หญ้าเยอะกว่า
รุ่นอะไร
โอเวอร์โอเวอร์อันนี้ใบห้าพีใบห้าพีก็เออใช่
ใช่
ห้าพันพอดีเลยชี้ผา
ก็
ชี้ผาบัก
ที่จาเอ็มบีวะ
เอเอเนื้อรีเอเนื้อคนเร็วของตัวเครื่องหรอหรอ
อันนี้
ซี พี ยู หรอ
เอ็ม บี
เอ็ม บี ใช่ไหม
เหี้ยพื้นที่อ่ะ
พื้นที่หรออ๋อ
ความแรงอ่ะ
คนแรงของปล็อกกิดหอคนแรงกิดปล็อกกิดหอคนจางหกสิบสี่
รถกินอ่ะตัวอ่ะ
คนแรงหาจีหกหกกิด
รถกินหน่อยอ่ะพื้นที่อ่ะ
เอ็ม บี
จีโอฮอคนแรงฮอนู้นคนแรง
ความความแรงมา
คนหอเขาก็เออ
อาจารย์เหลือจะสี่
เอ็ม บีป่ะ
หกสิบสี่กิดคนจานตัวเครื่องมันยังหกตัวจบปล็อกกี้อ๋อ
เอ็มบีก็
ก็รู้ตัวเจ้าเหรอ
เออตัวจบปล็อกกี้ฮอเลมเลมเลมสี่เว้ย
เออก็จะเล่นสี่เนอะวะแต่ก็เดี๋ยวเล่นกิ๊กเลยที่ไหน
เออ
แรงสี่จีแรงสี่
วะ
รถช่วยแรงก็จะ
กิดอะ
เออก็จุดเดียว
เอ้เอ็มบีเอ้มากิ๊กเลย
จีก็จะกิ๊กหน่อยคุยจะงูอ่ะ
กิ๊กออกมาพื้นที่
กิ๊กหน่อยพื้นที่เหรอ
พอ
เลมเลมเปล่า
อาจีวะ
แล้วก็จะเล่นเปล่าหน่อยความแรงเนาะ
แรงแรงไม่ความแรง
พอ
อะไรนั่นยังไม่รู้จัก
กูได้เย้เพื่อนนึกมึงอยู่รู้ไอ้ชาผารู้ต่อเชียรู้พอปอจีเนาะชาผาต่อเชีย
แรงเปล่าให้เหรอ
我不还把它接来
แรม
来
แรมสิบอ่ะโคตรแรงอ่ะ
来的
เหรอ
เออแรมสิบเกีย
นั่นตัวรอดจ้ะ
不要啊！
ล้ล้มดิ
โอ้วันนี้มาถอนหญ้านะครับ อากาศไม่ค่อยร้อนนะครับ วันนี้โอ้สุดยอดครับผักเยอะมากครับ แต่หญ้าเยอะกว่านะครับ เรามาเรามาถอนหญ้าครับ เราไม่ได้มาถอนผักนะครับ นี่ครับหญ้าครับโอ้หญ้าต้นโตๆเลยครับ ใครที่อยู่กทมหรือว่าอยู่ที่อื่นนะครับ ที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ใช่จังหวัดสระบุรีหรือลพบุรีนะครับ มันก็จะเจอไปตลาดมันก็จะเจอแต่คะน้านี่นะครับ ก็คือเราทำนี่แหละคะน้านิคมครับ ไม่ใช่นะครับล้อเล่นนะครับ ไม่ใช่คะน้านิคมนะอันนี้เป็นผักคะน้าครับ ถ้าเป็นคะน้านิคมนี่อยู่จังหวัดเลยครับ แต่อันนี้ผักคะน้าครับอยู่จังหวัดสระบุรีครับ ผมใครอยากกินผักผักคะน้าแล้วก็มาซื้อได้เลยนะครับ ที่สระบุรี ที่เอ่ออำเภอเฉลิมพระเกียรติหน้าพระลานเนี่ยครับ คะน้านะครับ เยอะแยะนะครับ ทางนู้นก็เยอะเด้อ ดูเด้อพี่น้องเด้อ คะน้าสวยๆงามๆเด้อ สวยงามหลายเด้อ ใครจะกินก็มาซื้อได้เลยนะครับ ช่วงนี้ผักถูกนะ ราคาถูกมากนะช่วงนี้ ถูกจริงๆนะครับ ช่วงนี้ใครจะซื้อก็มาได้เลยนะครับ กำใหญ่ๆสิบบาทเองนะครับ เดี๋ยวถ้าไปซื้อที่ตลาดบ่ได้เด้อ ดูเลยครับ เมียผมก็มาถอนหญ้าด้วยครับ ส่วนพี่น้องผมนะก็ก็มาถอนหญ้าทางนู้นนะครับ ดูครับ ถอนหญ้าเยอะแยะครับ หลายคนเด้อ บ่มี บ่มีผู้สาวสวยๆเด้ มีแต่ผู้ผู้สาวที่หน้าตาขี้เหร่ขี้เหร่เด้ อะไร บ่มีคนสวยๆนะครับ แต่มีคนหน้าตาดีๆท่านนั้นนะครับ โอเคครับ คนสวยๆมันกินบ่ได้เด้อ มีแต่คนหน้าตาดีๆเด้เนี่ย อันนี้บ่สวยแต่หน้าตาดีเด้เนี่ย หลายคนนะเนี่ย เนี่ยนะเห็นไหม เขาถอนหญ้าอยู่ตรงโน้นนะครับ โอ้โห ต้นใหญ่ๆขนาดนี้เดี๋ยวผมจะถอนได้ไหมเนี่ย ดูดิ ใหญ่เท่านิ้วมือแล้วก็ดูดิ ต้นใหญ่จริงๆครับ หญ้านะ หญ้า โอ้ หญ้าต้นโตๆเลยครับ ดูครับ โตๆขนาดนี้เราจะถอนได้ไหมนะครับ สรุปก็คือถอนได้ครับ ไม่ไม่ไม่ยากครับ ดูครับ ถอนแบบนี้แหละครับ นี่แหละครับ ถอนหญ้าแบบนี้แหละครับ เออนี่ครับ ขับแบบนี้ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเหลือประมาณอีกสิบวันก็จะตัดแล้วครับ ผักไอ้พวกนี้ก็จะตัดประมาณสิบวันนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันได้อยู่ประมาณสามสิบห้าวันแล้วครับ ผักคะน้าก็อยู่ประมาณสี่สิบห้าวันครับ แล้วก็ตัดครับ ประมาณเดือนเดือนกว่าๆครับ เดือนเดือนหนึ่งสิบห้าวันครับ โอ้โห ต้นใหญ่จัง โอเคครับ มาดูกันนะครับ ดูแล้วกดไลค์ด้วยเด้อ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปใหม่ ลงให้ดูนะครับ ติดตามด้วยครับ มีคลิปใหม่ๆเยอะแยะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับ ตลกตลกสนุกสนุกก็มีครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ